Mobile Suit Gundam Battle Operation 2 สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 อีกเช่นเคยนะครับ อะไรนะ ตอนนี้คนอื่นกำลังตื่นเต้นกับชาเคาน์เตอร์แท็กแล้วนี่กูมายุคไหนวะเนี่ย <laughs> กลับมาขับจิมเหมือนเดิม แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่คือหุ่นที่มันก็มาพร้อมกับตู้เกลาโดกาอยากทำตัวนี้มากกว่า เพราะไหนๆมันก็มาเป็นตู้คู่กันแล้วนะครับ ซึ่งหุ่นที่ผมจะมาแนะนำวันนี้เป็นหุ่นสายโรลิงแทรกซึมอีกแล้ว <laughs> บอกเลยว่าเป็นหุ่นที่เล่นสนุกมากๆเลยตัวหนึ่งโดยจิมตัวนี้มันก็คือจิม Night Seeker แต่ไม่ใช่จิม Night Seeker ธรรมดา มันคือจิม Night Seeker V อย่างที่รู้ๆว่าจิม Night Seeker ก็คือจิมที่เอาไว้ใช้ในปฏิบัติการในการโจมตีตอนกลางคืน ซึ่งในเวอร์ชันที่ผมเอามานี้ก็เป็นจิม Night Seeker V อย่าเพิ่งตกใจนะครับจิม Night Seeker เนี่ยมีทั้งหมด 3 ร่างด้วยกันนั่นก็คือจิม Night Seeker ธรรมดา Night Seeker 2 แล้วก็ Night Seeker V ซึ่ง V เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นเลข 5 แต่เป็นเครื่องเฉพาะประจำตัวของกัปตันวาสกิ ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยอ่านมังงะการกลับมาของจอห์นนี่ไรเดนก็คงอาจจะไม่รู้จัก มันก็คือชื่อของยาซันเกเบิลในภาคนั้นนั่นเองครับ หลังจากที่รอดในภาคกันดั้มดับเบิลเซตานับว่าเป็นตัวละครที่ตายหายากเย็นมากที่สุด อีกคนหนึ่งในยุคเลย ก็มีบทบาทมาตั้งแต่ภาคเซตายันในมังงะการกลับมาของจอห์นนี่ไรเดนเลยนะครับ ซึ่งในภาคนั้นก็ได้มาขับตัวจิม Night Seeker V นั่นแหละ ซึ่งเป็นจิม Night Seeker ที่ปรับแต่งมาเพื่อวอสกิหรือยาซันขับโดยเฉพาะ โดยใช้ base จากตัวจิม 3 เอามาทำเป็นเวอร์ชัน Night Seeker นั่นแหละ แล้วก็ยังได้ต่อสู้กับเกลกุ๊กของยูมาไลนิ่งอีกด้วยนะฮะสำหรับจิม Night Seeker V ในเกมนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 3 เลเวลด้วยกันนะตอนนี้ เลเวลแรก cost 500 เลเวล2 cost 550 แล้วก็เลเวล3ที่เพิ่งเข้ามาสดๆใหม่ๆ cost 600 นะครับ เรามาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง อย่างแรก เป็นอาวุธที่คุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้อะไรก็ได้นะครับ ใช้ได้ทั้ง beam rifle ของจิมปกติ หรือว่า ปืนประจำตัวของพวกมาลาไซแกปเล่หรือว่าฮัมบาร์บี้แต่ในคลิปนี้เราจะเลือกใช้ beam rifle ของจิม เพราะว่ามันใช้ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ก็ เวลายิงก็ยิงทีเดียว stun อาวุธอย่างต่อมาก็เป็น beam saber ฟันได้ 3 ที ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวหุ่นแดงทั่วไปเลย ทุกอาวุธสามารถฟันได้ 3 ทีเพราะว่ามี melee controller นะครับ อย่างต่อมา Vulcan 60 นัด ยิงทิ้งไปเลยเพราะว่ามันเป็นอาวุธตอดอยู่แล้ว อย่างน้อยจิมก็ต้องมี อย่างต่อมาเป็น Heat Rod หรือว่าแส้นะครับ ก็แค่กดใช้มันก็จะพุ่งเข้าไปหาศัตรูที่เข้ามาใกล้ๆ แล้วก็ทำให้หุ่นตัวนั้นชะงักจนทรุดไปเลย อย่างต่อมาเป็น Double Beam Dagger มีทั้งหมด 2 เล่ม สามารถฟันได้ 3 ทีเช่นเดียวกัน หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด ก็เท่าที่เห็นนะครับว่าอาวุธของจิม Night Seeker V เนี่ยมันจะแตกต่างกับ Night Seeker ตัวแรกกับตัวที่ 2 ที่อยู่ในเกมนี้นะครับทั้ง 2 ตัวก่อนหน้าเป็นหุ่นสายฟ้าทั้งหมดเลยไม่ได้มีอะไรความพิเศษอะไรแต่ตัวนี้ทำมาเพื่อหลบหลีกแทรกซึมเป็นทั้งสายฟันแล้วก็เอาไว้ตุ๋ยหุ่นเหลืองได้โดยเฉพาะนะฮะเรื่องการ boost ตอนนี้ก็พุ่งได้แล้วก็มี skill maneuver ที่ทำให้ติด resist แล้วก็สามารถ evade ได้1ที และอีกอย่างหนึ่งจิม Night Seeker มันติด backpack ข้างหลังมาเพื่อบินบนอากาศได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับแต่ในเกมนี้ทั้งตัว Night Seeker ตัวอื่นนอกจากตัวนี้แล้วไม่สามารถพุ่งบนอากาศได้แต่ตัวนี้ทำได้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้คือเติมเต็มความฝันของตัวหน้านี้ออกมานะครับมาดูท่าเคาน์เตอร์ ก็เป็นการเอาดาบฟาดอย่างนี้นะฮะ โดยรวมแล้วก็คือเป็นหุ่นที่ถ้าเกิดใครที่ชอบเล่นหุ่น สายตุ๋ยหรือว่าชอบแอบเข้าไปข้างหลังหุ่นเหลืองอยู่แล้วก็น่าจะชอบนะโดยรวมแล้วมีความว่องไวมีอาวุธครบมือในเรื่องการประชิดตัวหลักๆก็คือการ stun มันก็ได้แล้วก็ค่อยตามด้วย แซ่แล้วก็ยื้อมันสักหน่อยก็ได้ทำอย่างนี้ แล้วก็ฟาดเลย แล้วเราก็ต่อยาวเลยฮะ รับรองว่าถ้าเกิดทำเต็ม combo ได้ก็ทำให้หุ่นเหลืองตายได้อย่างแน่นอนนะครับจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจิมตัวนี้อาวุธมันอ่ะเกือบจะคล้ายๆกับฮัมบาร์บี้ซึ่งเป็นหุ่นก่อนหน้าของยาซันนั่นแหละแต่ต่างกันตรงที่มันก็คือจิมอ่ะความสามารถมันอาจจะไม่โดดเด่นเท่าฮัมบาร์บี้ที่มันมีทั้งอาวุธและสามารถแปลงร่างเป็นยานได้แต่ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นเล่นแนวแทรกซึมแทนเดี๋ยวเราไปดู part กันเลยนะครับสำหรับตัวจิม Night Seeker V ว่าผมจัดเอาไว้ยังไง สำหรับจิม Night Seeker V ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล2 cost 550 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ขาเลเวล3ฟันเลเวล3 thruster เลเวล2กับ1เกราะเลเวล5กับ4แล้วก็กัน melee เลเวล3ตัวหุ่นผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณเพิ่ม boost ให้มันเอาไว้หลบหนีตอนที่เข้าไปคุบวงในหรือว่าแอบเข้าไปก็น่าจะดีจริงๆผมจะสามารถเปลี่ยนจากไอ้เพิ่มฟันเป็นเพิ่ม thruster เลเวล3แล้วก็เอากัน melee ออกก็ได้แต่ว่าตัวนี้ค่าโคตรต่ำเลยฮะ เนี่ยมีแค่7เองถ้าเกิดหุ่นระดับเดียวกันเป็นสายฟ้าแล้วก็ฟันแรงๆนี่รับรองว่าไม่กี่ทีก็แตกแน่นอนครับที่เหลือก็เพิ่มเกาะขากับเลือดให้มันอยู่นานๆเช่นเคยนะครับมาดูเรื่องอาวุธ ของตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกฮะว่ามันจะสามารถใช้ปืนของพวกมาลาไซแกปเล่ก็ได้จริงๆอันนี้มันเป็นปืนรุ่น prototype ซึ่งมันใช้ได้เฉพาะของตัวมาลาไซเหตุผลก็ง่ายๆฮะถ้าเกิดมันขึ้นชื่อว่า prototype ตัวเวลายิงมันจะนิ่งค้างไม่สามารถขยับไปไหนได้อารมณ์ก็คล้ายๆกับปืน sniper นั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยค่อนข้างที่จะแนะนำให้ใช้จิม3 beam rifle มากกว่ามาจากมรดกตกทอดจากการที่เอาจิม3มาโมนั่นแหละส่วน beam saber ก็ปกตินะครับเป็นแบบ enhance ที่เหลือก็คืออาวุธแส้กับ dagger 2เล่มที่เป็นอาวุธรองสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเอาโล่ของไฮแซกมาดัดแปลงด้วยฮะสิ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือนี่เลย skill stealth นะครับสามารถหลบศัตรู ในเรดาร์ในระยะ100 เมตรได้ในขณะที่ไม่ได้โจมตีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าในตระกูลของจิม Night Seeker จะมี skill พิเศษอยู่ซึ่งก็คือ skill Marker นอกจากการยิง support หรือว่า air strike ลงมาอย่างฝั่งศัตรูเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นตัวนี้ในทีมเราสามารถให้เพื่อนในทีมสั่งยิง air strike ใส่เราก็ได้ก็คือเราไปเป็นตัวล่อในกลางวงอ่ะแล้วเราบอกให้เพื่อนส่งแอร์มาหาที่เราก็ได้เพราะว่าเราสามารถล่อเป้าหมายได้นะครับแต่ว่าจริงๆอันนี้ไม่ต้องทำก็ได้นะครับมันคือ skill พิเศษของตระกูล Night Seeker เท่านั้นแหละงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยครับว่าสำหรับตัวจิม Night Seeker V เมื่อได้ลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ นี่เป็นครั้งแรกที่เราจะได้เล่นหุ่นพรางตัวในด่านฐานทัพทหารนะครับ ปกติเคยแต่เล่นแบบหุ่นยิงสายแดงมากกว่าเพราะว่ามันขี้เกียจขึ้นตามไปหา แต่ถ้าเกิด ลองเล่นหุ่นพรางตัวสักรอบเนี่ยมันรู้ดิว่ามันจะเป็นยังไง ข้อดีคือเราเล่นในห้อง550ส่วนใหญ่พวกนี้มันจะขึ้นไปข้างบนได้ก็มีแต่พวกหุ่นเหลืองนี่ตะเกียกตะกายหนีขึ้นไปไม่ก็หุ่นแปลงร่างยาน และอีกอย่างหนึ่ง หลายคนบอกว่าพี่มึงแต่งสี จิมสีทองอลามขนาดนั้นใครไม่เห็นก็เฮียละ นี่ไงรอบนี้กูแต่งสี dark dark ขนาดไหนก็ลองฟังเพลงดูนะ ยึดฐานก่อน การเล่นหุ่นโลลิกแทรกซึมที่ดีเราจะต้อง ไม่ใช่เล่นคนเล่นแบบตรงๆเราก็ต้องหลบหลีกแทรกซึมเหมือนกัน รู้สึกว่าทีมอีกฝั่งหนึ่งแม่งจะอ้อมไปตรงนู้นกันหมดแล้ว โอเคฮะเดี๋ยวผมกำลังตามไป เอาไงดีเราจะอ้อมไปทางไหนดีนะ เฮ้ยนี่หุ่นแดง ช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยสวยพี่ ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน เราจะไม่ให้มันฆ่าเด็ดขาด โอเค ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ดีนะที่เห็นก่อนนะไม่งั้น สวย ซอกนี่สวยไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยว หลบก่อนกูหลบให้เขายิงเลย อ่ะกลับไปทำหน้าที่ต่อหาหุ่นเหลือง ไม่มอง ไอ้เหี้ย พี่กูช่วยพี่มึงอย่าทำอย่างนี้ อย่าเนรคุณกูขอร้อง อ่ะตามสบายกูขอพัก รีบูทก่อน ไป อ๋อ ขอบคุณครับ โอเค เฮ้ยมันเกิดมาแล้วว่ะ แหมไอ้เหี้ยนี่เดี๋ยว กูฝากพวกหุ่นฟ้าจัดการไปแล้วกันขอหาหุ่นเหลืองต่อ นี่ใช่ป่ะ มีสายรัวใช่ ซาซ่าคือหุ่นเป้าหมายรอบนี้ โอ้ยเหี้ย ชน ยื้อก่อน ไปไม่ได้ไปไม่ได้พวกมึงไปหน่อยไปหน่อยเลือดกูหมดเลือดกูหมด โอเค หลบอีกรอบนึงจุกจุก อ้าวโอเคตายละ โอ้ยเหี้ยแอร์มาอีกแล้วสัตว์ เหี้ยใครมาขยันปล่อยแอร์จังวะ โอ้แม่งมีอยู่ตั้ง3จุดไอ้เหี้ยจริงๆพี่ซอกแม่งอยู่โคตรไกลเลยไม่รู้จะไปช่วยทันหรือเปล่านะแต่ว่าตอนนี้แม่งเหลือ3คนเอาไงดีงั้นก็เอาเป็นว่า เกินเลย <laughs> เกินเลยแต่เราจะไม่ไป เกิดแล้วเราก็ต้องแอบไปข้างหลังก่อน รอก่อนรอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มันไม่รู้หรอกว่ากูอยู่เนี่ย ถ้ามันจะเห็นมีก็มีทางเดียวก็คือการนั่นไงกูเห็นละคุณเหลืองมาอยู่ตรงนั้น อ้าวแม่งไปวางระเบิดกันแล้วเหรอวะ ไอ้เหี้ยโดนเห็นละ <laughs> อดหลักหลีแทรกซึมแล้วสกู แม่งมองมาเต็มเลย นี่แน่ เจาะ เฮ้ยเหี้ยระเบิด นั่นแหละ โอเคเขากูระเบิดแล้วล่ะ เดี๋ยว พวกมึงรอแป๊บหนึ่งผมจัดการให้ กับไอหุ่นโตเรือโง่ข้างบนนั่นน่ะ สวัสดีครับ คิดถึงกันไหมครับ โอ้ยแม่งหลบแม่งหลบกู เสือก <laughs> เสือกจริงๆ <laughs> เรียบร้อยแตะ นี่เอามึงต่อเลยแล้วกันนี่ โอ้ย นี่แน่ขอทีนึงก่อนตาย <laughs> รู้สึกดีจังเลยเนี่ยที่มีแต่คนมาอยากลมหุ่นแดงแต่ว่าไม่สำเร็จ <laughs> สวยมากพี่ซอกถ้าพี่เล่นดีๆกันทั้งทีมเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บหุ่นเหลืองให้พี่เป็นรางวัลเลย ผมว่าไอ้ตรงจุดซีผมว่าใช่แน่ๆเว้ยเดี๋ยวกูจะแอบเกิดแล้วก็รีบไปหามันเลยไวๆมาม่าหมูสับต้มยำ ไป มันแอบเข้าตรงโกดังข้างหลังมาละ ถ้าเกิดมันขึ้นข้างบนเมื่อไหร่มึงโดนกูแน่ ผมไปละ ผมมาแล้ว ใช่จริงด้วย เดี๋ยวปล่อยเลยไซส์ไปเลย โซนมึงอะอยู่นี่ เล่นกับกูก่อน นี่ กูไม่สนด้วยไอ้สัตว์ โอ้ ไม่เป็นไรกองทัพกูไปเยอะอยู่ข้างหลังอะ <laughs> ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เย้ยจัดการเอง ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนหมดหน้าที่หมดหน้าที่ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเรานำอยู่ อยากเล่นเจกันวะ รอแม่งไม่มองก่อน ไอ้เชี่ยไม่ได้ละ ใครเกิดมาอีก เฮ้ยมันมอง อยากมา หลอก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  ยื้อรอเพื่อนมากันดีกว่า มาละ แจ๊ะเรียบร้อย ซื้อเวลาสำเร็จไปต่อ มึงอีกแล้วใช่ไหมมึงอยากหาเรื่องกูใช่ไหมเดี๋ยว นี่ก่อน โอเค รอก่อนยื้อ โอเค ลงไปก่อนนะ โดนมึงอะคนต่อไป ไม่เคยเล่นแล้วรู้สึกพิ้วอะไรขนาดนี้มาก่อน พูดหมดแล้วว่ะ เอางี้กัน เหี้ยว่าว <laughs> เหี้ยทำไมต้องเป็นอย่างนี้ ได้ข่าวว่ากำลังร้อนรน ไม่ได้ข่าวกูหรอกไอ้โง่ <laughs> ได้ข่าวว่ากำลังร้อนรนใหญ่จะฆ่ากูจะขาด <laughs> โหกูบอกเลยเป็นการเล่นอะไรที่แม่งโคตรพิ้วเลยเมื่อกี้ <laughs> เอาตัวรอด3 รุม 1ได้โอ้ สมแล้วอ่ะเอาที่2ไปเถอะ <laughs> โอ้เอาจริงๆเมื่อกี้กดดันมากเลย ไม่รู้ว่าจะรอดด้วยวิธีการหลบหลีกแทรกซึมด่านนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ <laughs> นี่ขยะเขายังต้องกด press ให้นะ แต่พี่ซอกอะพี่ซอกก็อุตส่าห์ช่วยนะมึงไม่กด press ให้กูหน่อยเหรอฮะอ๋อลืมไปมันยิง beam ใส่กูมันคงไม่กด press ให้กูหรอกเนี่ยคุณ <laughs> โอเคไม่เป็นไรแต่ก็อย่างที่เห็นนะว่าหุ่นแม่งเอาจริงๆถ้าเกิดเล่นหลบๆซ่อนๆได้นี่บอกว่าเป็นหุ่นที่น่ารำคาญมากๆเลยตัวหนึ่งไม่นึกด้วยว่าก็แค่ทีม3ปรับแต่งใหม่แม่งเทพได้ขนาดนี้นะครับ แต่รอนี้สนุกดี <laughs> กวนตีคนใช้ได้